楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก คุณแบงค์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณฟูจิ
ผมมีของฝากนะครับ
ครับ
แต่อย่าบอกใครนะผมหยิบมาจากห้องครัวครับ
อ๋อขนมน่ากินมากเลย
แบ่งครึ่งนะครับ ห้ามบอกใครนะครับ
ได้ครับ แต่ผมก็เอามานะครับ
นะครับ
ใหญ่กว่านี้ด้วย
นะครับ
ใช่ครับ
ใหญ่กว่านี้ครับ
ใช่ครับแต่ว่าคำว่าใหญ่ภาษาญี่ปุ่นนี่พูดว่ายังไงครับ
ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโอกินะครับ ใหญ่โอกินะครับ ถ้าพูดว่าใหญ่กว่านะครับ ให้พูดว่าโยริโอกิ โยริโอกิโยริแปลว่ากว่านะครับ อีกคำนะครับอิจิบังโอกิอิจิบังแปลว่าใหญ่ที่สุดนะครับอิจิบังโอกิอิจิบังโอกินะครับ ใหญ่ โอกิ โอกิ ใหญ่กว่า โยริโอกิ โยริโอกิ ใหญ่ที่สุด อิจิบังโอกิ อิจิบังโอกิ ว่าแต่ว่าใหญ่เนี่ยครับ ใหญ่ขนาดไหนครับ
ตามมาดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมครับ
โอ้ ใหญ่
อ่า
เยอะเลยครับ
ใช่ครับ
นี่คุณแบงค์เอามาจากไหนเอาขโมย
ก็ ขโมยมาจากในครัวเหมือนกันครับ
มา โอ้ร้ายกาจมากเลยคุณแบงค์ แล้ว ว่าแต่ว่า จะแบ่งให้ผมหรือเปล่าครับ
แบ่งครับเอาไหมครับ เดี๋ยวไปให้เป็นค่าปิดปาก
อ๋อ ดีไหมเอาครับเอาครับ
ครับอะไรครับ
รับสมัครผู้ร่วมแสดงรายการ tanoshii nihongo ไม่จำกัดอายุสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 02-653-1891 รีบๆหน่อยนะครับ
楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS